ก็บอกว่าถ้าใคร นะ อยากจะหาสมเด็จแท้ๆไปแขวนที่สำคัญคือได้ส่องแท้ๆ ถ้าใครอยากจะได้คล้องพระเครื่องสมเด็จโตพรหมรังสี นะ เขามีคำกล่าวไว้ว่า หากใครได้แขวนพระสมเด็จโตผงสมเด็จโตแค่เมล็ดถั่วเขียวนะ ชีวิตคุณจะไม่ตกอับ นะพระดูที่พิมพ์ สมเด็จเหลือครึ่งองค์ดูยังไง นะอันนี้คือ นะชิ้นส่วนสมเด็จ
อืม
นี่แบบนี้คือโอ้โหให้ภรรยาแขวน นะหรือให้ตัวเราแขวนก็ได้ เฮ้ยผมเห็นไอ้น้องศักกรินบูชาดูอยู่
อืม
มิวปากน้ำบอกนะแชร์คือใครไม่รู้จัก อ่ะมา อะไรนะไม่อ่านเม้นไข่ยังไงคุณรู้ไหมครับว่าพระแท้เนี่ย คนที่เขาเล่นเป็นเนี่ยเปิดเขาก็ปิดผมจะบอกคุณได้ นะไม่ต้องไปนั่งนับยืดดูว่า
อืม
เนี่ย องค์หนึ่งครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งไม่ต้อง
ยืดเป็นหนังไก่เลย
อ่ะ นะครับวันนี้ใครที่อยากได้สมเด็จ ชิ้นส่วนสมเด็จ นะพร้อมเลี่ยม
โอ้โห ดูง่ายครับอาจารย์องค์นี้ เท่าไหร่ครับพี่ เปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์
นะดังนั้นถ้าใครได้ส่องเนื้อสมเด็จแบบนี้ แน่นอน คุณดู
เขามิ่งวัดกก50,000ได้ไหมครับอาจารย์โอ๊ต
ผมจะบอกอย่างนี้ก่อน ทองเนี่ยก็เกือบ 20,000 ถ้าพระ 30,000 กว่าเนี่ยทองคำอ่ะง่ายๆนะหลังปี30น่ะแพงไปบางหลวงพ่อ หรือบางหลวงพ่อก็ไม่ได้แพง แต่ถ้าก่อนปี30คือปี20กว่าก็จะแพงหน่อย
ใช่
ปี1กว่ายิ่งแพง
อืม
ปี0กว่าก็ยิ่งแพงถ้าก่อน2500แพงเลย
อืม
เพราะไม่ค่อยจะได้สร้างทองคำกัน
อื
ผมต้องบอกแบบนี้ก่อน
ม
นะดังนั้นพี่ๆต่อราคามาผมขอบคุณนะ ผมว่าในราคา 30,000 กว่าบาทเนี่ยมัน นะ ตังหาได้นะ พระหลวงพ่ออื่นนะมีสตังก็ยังหาซื้อได้
องค์นี้เปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์
แต่ถ้าจะให้แบบนะ เก็บแล้วคือเป็นที่สุดในสายอะ
ก็ต้องสุด
นะก็คือเนื้อพิเศษ
สวยมากพ่อมิ่งเท่าไหร่ครับพี่ไปวัดสิงห์
น้องไป นะครับ นี่ ไปวัดสิงห์เนี่ยผมบอกนะผมเคยไปซื้อพระ เต่าบ้านเขา และก็ได้เหรียญปูสิมมาใช่ไหมตอนนั้นไป นี่เป็นเซียนพระน้ำดีคนหนึ่งเลยนะคุณสามารถที่จะ แอดเฟซเข้าไปเป็นเพื่อนเขาได้ นะเป็นเซียนพระที่ผมพูดแล้วว่าเป็นเซียนพระน้ำดี
50,000ไม่ได้ครับพี่
เขาบอกว่าลบเมมด้วยบอกลบด้วยต้องบล็อกด้วย
นะครับอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อทองคำแต่ทองคำสมัยก่อนเนี่ยนะก็จะเหมือนทองคำเพราะเงินน่ะ นะก็จะผสมเจือจางลงมาเป็นทองคำเปอร์เซ็นต์ต่ำ
อืม เท่าไหร่ครับพี่
นี่ พร้อมเลี่ยม
นะผมไลค์คอมเมนต์ให้อยู่แป๊บนึงนะ ต้องปัดตลอดเหมือนกันฮะ
ถ้าเอาได้เลยอะสำหรับองค์นี้นะคือผมบอกเลยว่าเก็บอะไรที่เป็นสุดในสายคือเนื้อพิเศษ
พี่ไปบอกเบาๆครับ
เบาๆใช่ไหม มันจะเบายังไงอะไปซื้อเหรียญมา 52,000
อืม
นะครับ ไปก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าพระเครื่องอะไรที่ซื้อแล้วมันสุดอะมันสะใจแล้วไม่ต้องไปเก็บรุ่นอื่นอีกแล้วอะ
อ่า
นะครับ
เอาเท่าไหร่ครับพี่
นี่ องค์เนี้ย เอา 70,000 เพราะทองเนี่ยเลี่ยมมา 18,000
เอา70,000ครับองค์นี้
มาตรฐานของรายการผมนะคุณไม่ต้องกลัวทองเก๊เพิ่ม 5,000 พระเก๊เพิ่ม 5,000 ทุกรายการ
ปิดแล้วตามด้วย70,000ครับ
เหรียญซื้อ 52,000 นะถามว่าตังเราหาได้นะ
อืม
เราซื้อปู่โต๊ะเราซื้อปู่หลิวเราซื้อนู่นนี่นั่นก็ถูกไหม
ใช่
แต่ถ้าถามว่าแบบนี้บางที5 ปีเจอเหรียญหนึ่งหรือเปล่า
อืม
นะวงการพระก็คือมีตังเหมือนกันแต่มีพระเหมือนกันไม่ได้
ปิดแล้วตามด้วย70,000ครับ องค์นี้เป็นเนื้ออะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นเนื้อทองคำนี่แหละแต่ทองคำสมัยก่อนเขาจะผสมนาคผสมเงินให้มันเปอร์เซ็นต์ต่ำลง
อืม
ในปีศูนย์กว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อเงินระยะหอมหรืออะไรหลวงพ่อก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ก็คืออันนี้เรื่องราวของ พ่อมิ่ง
อืม
นะปี09
อืม
ปี09นะครับก็ถ้าเป็นพ่อมิ่งเขาจะมีเหรียญรูปเหมือนรูปแรกของท่านอยู่รุ่นหนึ่ง
ใช่
นะอันนี้เป็นรุ่น2แต่รุ่นแรกไม่มีทองคำ
อืม
อันนี้รุ่น2มีทองคำ เรื่องราวของการประกันแท้ที่เนี่ยคุณสบายใจนะเกเพิ่มให้ 5,000 ทุกองค์ นี่ วันนี้จะแบ่งอะไรกันดีให้หนึ่งรายการแล้วกันพอแล้ว
สมเด็จองค์เล็กเมื่อกี้
โอเค เอาสมเด็จไปแขวนกัน นี่นะครับไพวัดสิงห์ไปสันขวานเขาคิดว่าไอ้น้องไปเขาเป็นอะไรนะทีมงานสันขวานคุณใครที่อยากจะเล่นพระเนี่ย ยอดนิยม add เฟซไปได้เลย
อืม
นะครับโอ้โหถามประวัตินี้ชอบดีเลย
อืม
เนี่ยสมเด็จโตนะในสายหนึ่งเขาว่าท่านเป็นโอรสรัชกาลที่สอง นะครับ นี่เนี่ยท่านบวชที่วัดมหาธาตุไม่ได้บวชที่วัดระฆังนะ
อืม
หลังจากนั้นเมื่อรัชกาลที่สามขึ้นครองราชย์เนี่ยท่านก็ทำการหายไป นะท่านก็ทำการหายไป นะครับ จนภายหลังเนี่ยปี2493
อืม
นะครับที่รัชกาลที่4กลับมาขึ้นครองราชย์ ก็มีการให้ไปตามหาตัวสมเด็จโต
อืม
เนี่ย ท่านก็กลับเข้ามาเข้าวังเข้าเฝ้ารัชกาลที่4เขาก็ถามรัชกาลที่ก็ถามว่าทำไมในรัชบัลลังก์สามเนี่ย ขรัวโตเนี่ยจึงหายไป และใครตามหาไม่เจอ
อืม
นะเขาบอกว่าท่านก็ใช้วิชานารายณ์แปลงรูปใครก็หาท่านไม่เจอ นะที่ท่านกลับมาเนี่ยเพราะมีการสั่งให้ไปตามหาตัวสมเด็จโตตำรวจก็คือก็ไปจับพระที่หน้าคล้ายๆมา
อืม
เนี่ยก็คือไม่ได้เชิญนิมนต์มาเงี้ย
อืม
ก็ทำให้พระสงฆ์เดือดร้อน นะครับเพราะว่าสมเด็จโตเนี่ยเป็นพระที่รัชกาลที่4เนี่ยทรงนะ นับถือมาก นะครับ ปรากฏว่าท่านก็กลับมาท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า นะ มหากษัตริย์องค์อื่นเนี่ยถูกป่ะเป็นพระ
อืม
มหากษัตริย์ เนี่ยแต่ว่ารัชกาลที่4เนี่ยเป็นทั้งพระมหากษัตริย์และเป็นทั้งนะรัฐทายาท นะเป็นทั้งเจ้าฟ้าและทั้งเจ้าแผ่นดินองค์อื่นเนี่ยเป็นแค่เจ้าแผ่นดินไม่ได้เป็นเจ้าฟ้า
อืม
คุณก็ไปตีความหมายกันเอาเอง นะ หลังจากนั้นสมเด็จโตเนี่ยนะก็ได้รับการแต่งตั้งจากรัชกาลที่4ให้ไปครองวัดระฆัง นะ ในสมณศักดิ์พระครูธรรมกิติ นั่นแหละครับก็คือเรื่องราวของขรัวโต นะท่านบวชวัดมหาธาตุนะไม่ได้บวชที่วัดระฆัง อ่ะโอเค ดังนั้นนะสำหรับพระจากรายการผมไม่ต้องเก๊ นะคืนเต็มนะผมคืนเพิ่มให้องค์ละ 5,000 ทุกองค์
อืม
นะวันนี้ใครอยากได้สมเด็จองค์นี้ ก็บอกว่าถ้าใคร นะ อยากจะหาสมเด็จแท้ๆไปแขวนที่สำคัญคือได้ส่องแท้ๆพอส่องแท้ๆเนี่ยเอาง่ายๆคุณจะไม่โดนพระเก๊อีกเลย
อืม
นะครับอ่ะมา2 นาที
2 นาทีครับรายการนี้
2 นาที นาฬิกามา
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่ๆ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่ง กติกาของรายการผมคือขอเขียนราคาใส่มือ นะบาง
มีเลี่ยมทองคำแท้นะครับ
ถ้าทองเก๊ก็เพิ่มมาอีก 5,000
รอคำว่าเริ่มสักครู่ สนใจปูสุกครับพี่ตั้มพี่ทิมตั้มมะ
สนใจปูสุกนะครับอ่ะก็ได้หมดนะครับ
รอสักครู่นะครับพี่ชาย มาที่ 10,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เลี่ยมทองคำแท้ สมเด็จเนื้อคุ้นๆนะอันนี้ใช่ครับนะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จ ให้ได้แขวนสมเด็จโตแท้ๆก่อน นะเดี๋ยวเวลาแขวนแล้วชีวิตดีขึ้นมีเงินมีทองค่อยไปซื้อเต็มองค์
มาที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
รายการเราปักหมุดไม่ทัน
มาที่ 25,000 บาทที่พี่พีรพันธ์ อยู่ที่พี่พีรพันธ์ครับ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นะ
อยู่ที่ 25,000 บาทครับ อยู่ที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เหลือเวลาอีกนะ10 กว่าวินาทีสุดท้าย
มีคอมเมนต์อื่นขึ้นมาเยอะ
ก็บอกว่าเนี่ยใครอยากเห็นการประมูลของรายการเราก็มานั่งดูกัน
อยู่ที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เอาแล้ว เอาแล้ว 25,000 บาท
มาที่ 25,000 บาทมาที่ 26,000 บาทครับ
เอาจริงไหมเราเห็น 30,000 ไปนานแล้วนะ แต่การประมูลตอนนี้มันจะเนี่ยประมูลกัน ไม่ค่อยเห็นราคา
อยู่ที่ 20,000
แต่ยังไงก็แล้วแต่เรายึดเครื่องแอดมินเป็นหลัก
มาที่ 26,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 26,000 บาทครับราคาสุดท้าย ปิดไปที่พี่เอหลัก6นะครับ 28,000 บาท ทวน
ต้องบอกว่าเอาง่ายๆนะหาคอมเมนต์กันไม่เจอหรอกตอนเนี้ย นะแต่พี่เอหลักหกเนี่ย เป็นแฟนเพจประจำอยู่แล้ว
ปิดไปที่พี่เอหลัก6นะครับ 28,000 บาททวน
อ่ะนะฮะก็ หย่อนไปเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร นะครับ ช่วงนี้ก็นี่แหละครับเขาเรียกว่า ทำรายการให้เด็กมันดู
อืม
ไหลไป 31,000
เพื่อ เด็กๆติดเกมจะได้รู้ว่าพระเครื่องเนี่ยมันมีราคานะครับ เพื่อเด็กๆติดเกมจะได้รู้ว่าพระเครื่องเนี่ยมันมีราคานะครับ ต้องบอกว่าสำหรับองค์นี้คือนะ ได้ส่องเราก็จะรู้ว่าสมเด็จแท้ๆเป็นยังไง นะครับไม่เห็นครับ เราใช้เครื่องแอดมินเป็นหลักครับ 45,000 กับ 28,000 เราไม่ได้เห็นแกสตังค์ นะเราเอากติกาเป็นหลักถ้าเมื่อไหร่เราไม่ยึดถือกติกาและความถูกต้องแล้ว เห็นแก่เงิน ก็ไม่ได้
พี่ก็ใส่ทับตัวเองมาแล้วนะใส่ก็31,000
ของเราปิดตรงเวลา นะครับ คุณสบายใจได้ เนี่ย เรายึดเครื่องแอดมินเป็นหลักต่อให้ตังมากกว่าถ้าปิดไม่ทันก็คือไม่ทัน นะครับ ช่วงนี้เวลาพี่ๆเขามาช่วยกันพิมพ์นะ คอมเมนต์มันก็จะเคลื่อนเยอะหน่อย นะรายการนี้ขอความประทับใจจากพี่เอหลักหกกดโอเค3โอเค
กดสามโอเคครับพี่
ไม่ต้องโอน 31,000 โอน 28,000 28,000 พอเวลาคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆผมก็ใช้คำว่าพระเลือกคนแล้วกัน เป็นพี่อยากได้ 45,000 หรือ 28,000 อ่ะ
อืม
แล้วผมมีเหตุผลอะไรที่จะไม่เอา 45,000 เหตุผลเดียวคือมันไม่ตรงไปตามกติกา ถูกไหม สาเหตุเดียวคือมันไม่ตรงตามกติกา นั่นแหละครับ อ่ะป่ะ รายการ